สวัสดีค่ะ ได้เวลาของข่าวเด็ดภาคดึกค่ะ ตำรวจสภ.เขาดินจังหวัดราชบุรีควบคุมตัวนายสุรศักดิ์ผู้ต้องหาก่อเหตุทำร้ายร่างกายนายสุภมงคล อายุ 65 ปี เสียชีวิตในบ้านพัก ในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ที่ติดต่อเข้ามอบตัวไปสอบปากคำ โดยผู้ก่อเหตุให้การว่าสาเหตุที่ต้องทำร้ายภรรยาและเพื่อนของภรรยาจนเสียชีวิต เนื่องจากทนเห็นสภาพภรรยาของตนซึ่งยังไม่ได้เลิกรากัน
อืม
อยู่ในสภาพเกือบเปลือยอยู่ในห้องนอนกับผู้ตาย
อืม
ซึ่งถอดเสื้อออกเหลือเพียงกางเกงยีนตัวเดียวทำให้เกิดความโมโหและเข้าไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้ตาย ส่วนภรรยาพยายามพากลับบ้าน แต่อีกฝ่ายกลับไม่ยอมจึงใช้มีดทุบที่หน้า และมีการแย่งมีดกันจึงทำให้ภรรยาถูกมีดบาดและวิ่งหนีเข้าไปหลบในป่า ตนจึงเข้าไปในห้องและทำร้ายผู้ตายจนเสียชีวิต ตำรวจจึงควบคุมตัวไว้ดำเนินคดี เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าปฐมพยาบาลชายอายุ 45 ปีที่มีอาการบาดเจ็บเป็นแผลแตกที่ศีรษะ และได้รับบาดเจ็บตามร่างกายภายในซอยสมุทรนิเวศ 19 ถนนสุขุมวิท ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ส่วนผู้ก่อเหตุอยู่ในอาการมึนเมาพูดจาไม่รู้เรื่อง แต่พอจับใจความได้ว่าผิดใจกันเรื่องผู้หญิง สอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุทั้งสองคนนั่งดื่มสุราอยู่กับเพื่อน รวม 3-4 คน จากนั้นได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจึงออกไปดูพร้อมกับผู้เห็นเหตุการณ์คนอื่น
Quick First Defense
และเห็นผู้ก่อเหตุกำลังใช้ไม้ตีคนเจ็บและเตะซ้ำจึงได้เข้าไปห้าม ซึ่งผู้บาดเจ็บเป็นคนในซอยส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่คนในพื้นที่
อาการหมด อืมอืมอืม
ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการจึงควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามเหตุอุโมงค์ถล่มที่ประเทศอินเดีย คาดว่ามีคนงานติดอยู่ภายในกว่า 40 คนค่ะ กลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ หญิงอายุ 73 ปี ชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์หลั่งน้ำตาวอนขอความช่วยเหลือ สืบเนื่องจากเมื่อปี 2555 เธอได้ไปกู้เงินสหกรณ์มา 60,000 บาท ต่อมาปี 2558 เจ้าหน้าที่ให้ทำสัญญากู้ยืมเงินใหม่ ยอดหนี้เพิ่มเป็น 270,000 บาท โดยมีการนำโฉนดที่ดิน 2 แปลงเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน เกรงว่าหากไม่ชำระหนี้ทั้งหมดภายในสิ้นเดือนมีนาคมปีหน้า เธอจะถูกยึดที่ดิน ทีมข่าวลงพื้นที่สอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่สหกรณ์อธิบายว่าหญิงอายุ 73 ปีค้างดอกเบี้ยทบต้นทบดอก เมื่อรวมกับเบี้ยปรับค้างชำระตลอด 10 ปีที่ผ่านมา จึงทำให้ยอดหนี้สูงถึงกว่า 480,000 บาท แต่หากลูกหนี้เข้ามาทำเรื่องขอผ่อนผันหนี้กับทางสหกรณ์ก็พร้อมให้การช่วยเหลือตามระเบียบ และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดเหตุอุโมงค์ที่กำลังก่อสร้างที่รัฐอุตราขันธ์ทางตอนเหนือของอินเดียพังถล่มทำให้คนงานราว 40 คนที่อยู่ในช่วงผลัดเปลี่ยนกะทำงาน ถูกฝังอยู่ภายใต้ซากปรักหักพัง หน่วยกู้ภัยเปิดเผยว่ากำลังเร่งทำทุกวิถีทาง เพื่อช่วยเหลือคนงานที่ติดอยู่ด้านใน ขณะที่มีรายงานว่าพวกเขาปลอดภัย และได้มีการส่งออกซิเจนสำรองผ่านเศษซากที่ทับถมลงมา ไปให้คนงานด้านในแล้ว ซึ่งหน่วยกู้ภัยยังกล่าวด้วยว่า แม้จะสามารถนำสิ่งกีดขวางออกได้บางส่วน แต่ยังคงมีเศษหินและแท่งโลหะจำนวนมากที่ยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ และหน่วยกู้ภัยยังไม่สามารถตอบได้ว่าต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหน ทั้งนี้อุโมงค์ดังกล่าวมีความยาวกว่า 4.5 กิโลเมตร และมีความลึก 200 เมตร โดยเป็นหนึ่งในโครงการปรับปรุงถนนที่นายกรัฐมนตรีของอินเดียกำลังเร่งพัฒนาอยู่ โดยพบว่าอุบัติเหตุในเขตไซต์งานก่อสร้างของอินเดียมักเกิดขึ้นบ่อยครั้ง หมดเวลาของข่าวเด็ดภาคดึกแล้วค่ะ กลับมาติดตามข่าวช่วงต่อไปในรายการเช้าข่าว7สีเวลา 4:30 น.นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ